มีอะไร มีอะไร มีอะไรพี่ ค่อยๆ คุยกัน ค่อยๆ คุยกัน
ไหนครับ
วางมีดก่อน วางมีดก่อน มีปัญหาอะไร กินข้าวยัง กินข้าวยัง กินน้ำไหม
ซน ซน ไป หนี หนี หนี
มีอะไร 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 คุยกันก่อน
มาทำไมอ่ะ มาทำไม
มีอะไร มีอะไร คุยกันก่อน คุยกันก่อน คุยกัน อย่าเข้ามา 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 อย่าเข้ามานะ
ใจเย็น ใจเย็น
วางมีดก่อน วางมีด
ใจเย็น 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 วางมีดก่อน วางมีดก่อน วางมีดลง วางมีดลง
ใจเย็น ใจเย็น
วางมีดลง คุยกัน ใจเย็นนะครับ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวคุยกันนะครับ เดี๋ยวคุยกัน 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 วางลงก่อน วางลงก่อน
ใจเย็นก่อน เดี๋ยวเรียกเมียมา เดี๋ยวเรียกเมียมา
ไป ไป ว่าเอาออกไม่งาม ออกบ่ได้ ใส่กุญแจมือ หัวหน้าทีม control ให้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับเรารับแจ้งมาหนึ่ง จริงอาจจะไม่มีหนึ่งนะครับ ก็ต้อง cover รอบๆ ด้านด้วยนะครับ เผื่อมีเพื่อนมันเข้ามานะครับ ช่วยกันมองซ้ายมองขวามองโน่นมองนี่ทีนะครับ ส่วนอันนี้ก็ให้สองคนเขาจัดการไป
ใต้เสื้อหน่อย ดูใต้เสื้อหน่อย มีอาวุธไหม ปืนไหม ดูอย่างอื่นด้วย ดูด้วย ดู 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 ดู
ครับ พื้นที่อยู่กันประชาชนออกไม่ได้นะครับ
หันหน้าทางนี้ หันหน้ามา สบตา สบตา สบตาทางนี้
สบตา ค้นละเอียด ค้น ค้น
ต้องคุยกับเขาครับ ต้องคุยกับเขา
หันหน้ามา
อย่าปล่อยให้มันคิด
ดูใต้เสื้อด้วย
หันหน้ามาทางนี้ มองหน้า
นิ่งๆ นอนนิ่งๆ นอนนิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆ
นิ่งๆ อย่ากระดุกกระดิก หันหน้า หันหน้ามา
ดูมีอาวุธปืนไหมในกระเป๋า ด้านหลังมีไหม ด้านหน้ามีไหม เปิดหมวกหน่อย หมวก หมวก ชันเข่าลุกชันเข่าลุก ทำผ้าทำผ้า
เดี๋ยว
เอาค้นก่อนค้นก่อน
หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ตบตา ตบตามาทางนี้
ใต้เสื้อมีไหมใต้เสื้อดูดีๆดึงออกเลยดึงออกเลย
วิทยุไม่เกี่ยว
หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามา
ขามีไหมขาใน โอเค
คนร้ายเคลียร์
เก็บอุปกรณ์
เองครับมา
เก็บอุปกรณ์
มาร่วม แจ้งมาคนร้ายเลยครับ อันนี้มาฟังนี้จะได้ไม่เสียเวลา หายไปฟังไปนะครับ ชื่นชมคือตั้งแต่จอยอหมวกทองสองท่านแรกนะครับพอมาถึงเนี่ย ที่ผมสั่งให้คนร้ายเดินเข้าหาเดินเข้าหาเดินเข้าหา เพราะว่าตอนแรกยังไม่จับอะไรนะครับแต่พอจับคนนี้จับปืนคนนี้จับดิ้วออกมาเนี่ยผมสั่งหยุดเลยนะครับสั่งคนร้ายถอยเลยนะครับเพราะมันต้องเป็นประมาณนี้แหละนะครับหมายถึงว่าเรามีความพร้อมแต่พอผมเห็นโอเคจับดิ้วผมก็เลยลองสั่งให้คนร้ายเดินเข้าหาอีกสัก2-3 ก้าวดิ นะครับตรงนี้ก็ open ดิ้วออกมาใช่ไหมครับแล้วก็สั่งเข้าไปหาอีกคนหนึ่งคนนี้ก็จับปืนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่างนี้เชื่อผมก็ไม่มีใครกล้าเข้าหรอกนะครับด้วยความพร้อมแบบนี้นะครับพร้อมทั้งอุปกรณ์ได้เปรียบทั้งเสื้อก่อนได้เปรียบทั้งเข็มขัดเส้นที่2นะครับจากนั้นมีการขอว7กำลังเสริมรถสายตรวจมาใช่ไหมครับพอมาถึงนี่โอเควิเคราะห์แล้วว่าคนร้ายนะครับทางนี้ถ้ามีบอลอาจจะรายงานว่าคนร้ายมีอาวุธมีด ใช่ไหมครับพอมีอาวุธมีดเสร็จปุ๊บทางนี้ก็มีการเตรียมอุปกรณ์ไม้งามมา พอเตรียมมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เราชื่นชมตั้งแต่ตอนแรกก็คือในเรื่องของแนวการยิง นะครับเราอย่าคิดว่าต้องชาร์จอย่างเดียวอันนี้คือแผนสุดท้ายจริงๆนะครับเราต้องตอบปัญหาสังคมได้ว่าทำไมถึงชาร์จ เพราะไม้งามเราที่เราผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นในเรื่องของ use of force ไม่ถึงตายเนี่ยเพื่อค้ำยันสร้างระยะห่างแค่นั้นเองเข้าใจไหมครับไม่จำเป็นต้องว่าบล็อกจับได้บล็อกโอเค basic คือเข้าหน้าหลังแต่ในเรื่องของหลักยุทธวิธี no แนวยิงจะโดนกันเพราะคนร้ายเราโอเคนะครับเมื่อเราเห็นว่ามีมีดแต่ให้สันนิษฐานว่ามีหนึ่งมีสองมีสองมีสามอาจจะมีปืนก็ได้แล้วหัวหน้าทีมสั่งกลับมาอยู่ด้านเดียวกันต้อนไปเรื่อยต้อนไปเรื่อยต้อนเข้าหาพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่ที่เสียเปรียบที่สุดใช่ไหมครับบล็อกเข้ากำแพงหรือหลายๆจุด เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องใช้หลักการเจรจาต่อรองคนร้ายมีอาวุธมีดถึงจะเป็นอาวุธที่รุนแรงก็ตามแต่ไม่มีตัวประกันและไม่มีแนวโน้มที่ทำร้ายใครก็มีแค่ตอบโต้ด่าเถียงกับตำรวจแค่นั้นเองจากนั้นตำรวจต้อง เจรจากับมันเจรจากับมันสร้างระยะห่างหาที่กำบังหาสิ่งกีดขวางมันจะได้มาซึ่งเวลาใช่ไหมครับเวลาในการขอกำลังเสริมเวลาในการคิดแผน2แผน3อีก เราเหนื่อยเราเปลี่ยนคนเข้ามาบล็อกแทนเราได้ใช่ไหมครับแต่คนร้ายเหนื่อยเปลี่ยนคนไม่ได้ ฉะนั้นแล้วใช้เวลากับมันเยอะๆนะครับเคสแบบนี้นะครับอย่ามุ่งเน้นที่จะจับอย่างเดียวแต่สิ่งหนึ่งเรามาหลายคนเนี่ยที่เหลือก็ต้องกันคนออกครับประชาชนออกไปครับประชาชนออกไปครับตอนนี้นะครับคนร้ายมีอาวุธมีดอาจจะเกิดอันตรายครับถอยห่างออกไปครับเราต้อง ที่เหลือต้องช่วยกันพูดแบบนี้นะครับเพราะเราต้องต้อนคนออกไปไกลเพราะให้มันเหลือเฉพาะเขา นะครับในภาพรวมดีอยู่แล้วดีมากนะครับมีใครสอบถามไหมครับ ถือว่ามีความพร้อมอย่างมากนะครับที่ผมชื่นชมนะครับแต่ที่ผมให้เดินเข้าหาพี่คนเนี้ยนะเข้าหานายตำรวจเพราะว่า แกไม่จับอะไรเลยแต่อาจจะเรื่องของวัฒนภาษาในเรื่องของการเจรจาต่อรองใช่ไหมครับแต่ดีที่มีคนนี้เป็นที่กำบังให้อยู่ในการถือไม้งามบังให้อยู่ เป็นเรื่องธรรมชาติของการใช้ ภาษามือเนี่ยในการเจรจาต่อรองกับเขานะครับผมก็เลยสั่งเดินก็พอสั่งเดินเข้าหาคนนี้คนนี้ก็มาบังเลยนะครับไม้งามก็มาบังถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วโอเคนะครับ มีใครสอบถามอะไรไหมครับ ไม่มีผ่อนคลายครับดูเพื่อนต่อไป
ลงจากรถ ตามต่างของตำรวจ คนร้ายที่อยู่รถให้ลงจากรถ ลงจากรถ ลงจากรถ ไล่ขัดขืนตอบทีม
เสียงหน่อยครับเสียงออกมาหน่อยสื่อสารกันตอนนี้สองฝั่งนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงกัน
เช็คกระบะท้ายเช็คกระบะท้าย กระบะท้ายเคลียร์ท้ายเคลียร์
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
หยุดหยุดหยุดวางอาวุธลงวางอาวุธลง
ยกมือขึ้น
วางอาวุธลงยกมือขึ้นวางอาวุธลง
เดินออกมา
วางอาวุธลง
ออกมา ออกมา
หันหลังมา หันหลังมา ถอยหลังมาเดินถอยหลังออกมา
หมุนตัว
เดินถอยหลังออกมาช้า
หมุนตัวช้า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 
ๆเดินถอยมาอีก
ช้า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  ถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีกถอยหลังมา
สั่งข้างใครข้างมันสั่งเลย
ถอยหลังมา ถอยหลังมา
ถอยหลังมาอีก
คุกเข่าลงหยุดหยุดหยุดคุกเข่าลง
นั่งคุกเข่าลงไป
คุกเข่าลง
นั่งคุกเข่าลงไป
นอนลงไป นอนลงไป
สารไว้ที่ท้ายทอย
นอนลงไป
ยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นนั่งบนส้นเท้า ยกตัวขึ้น เอาขาไขว้กันไว้
กางขาออกกางขาออก
กางขาออกกว้าง
เอาคนร้ายนอนแล้วฝั่งนี้ฝั่งโน้นมาเลย
เข้าถ้าเราเข้าคนนั้นอาจจะวิ่งมาทำร้ายเราก็ได้เข้าอย่าเพิ่งเข้า ของเราเสียเปรียบอยู่แล้วไม่กล้าลุกหรอกครับลุกมันจบแล้ว แบบนี้ทำทีละฝั่งครับถูกต้องแล้วนะครับแบบนี้สุดยอดแล้วก็เสียเปรียบที่สุดแล้วครับไม่ต้องรีบเลย
ทำตัวออกไปข้างหลังก่อน
ฝั่งนี้ตอนนี้นะครับตรงนี้ก็อันตรายในรถก็อันตรายมองในรถ ปืนเล็งเข้าไปในรถ
กัน
มองผ่านก็พอ
เรียกกัน
กดไม่มีประโยชน์แล้วนะครับมันจนกว่าจะลุกเราทันอยู่แล้ว
กอง cover กอง cover พัฒนาการ มาขวามา
กองเดี๋ยวไปได้ไหมได้ดูรถใกล้ๆ ได้ไหมดูกับหลัง
ซ้ายมา
หน่อยหลังได้ไหมหลังได้ไหม พอละ พอพูด
กระบะเคลียร์
โอเค อันไหนที่พอทำได้ทำไปก่อน
ทำตัวข้างหลังก่อน
อย่าหัน อย่าหัน เสียง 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 อย่าหัน ภัยคุกคามยังเหลือครับในรถ ค้นได้ ค้นเลย ค้นทีละคนก็ได้ อย่ารอเขาสั่ง เพราะคนนี้คือคนของเราแล้ว ต้องค้นครับ หาอาวุธ ค้นได้ค้น อย่ารอหัวหน้าทีมสั่ง ดี ตะโกนใหม่ดังๆ
ปืน ปืน
โอเค
เรียกแนวปืน เอามา เอามา เอาไงต่อว่ากันไป ไม่ต้องรอกัน ว่าไป
ตรวจค้นในรถ
คนร้ายอยู่ ตะโกนบอกหัวหน้าทีม
กำลังค้นคนร้ายอยู่
ยังค้นไม่เสร็จ
กำลังค้นคนร้ายอยู่ ยังไม่เสร็จ
ไม่เห็นแต่ว่ายังไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์
ยังไม่เสร็จ
เราคนร้ายเคลียร์
คนร้ายเคลียร์
คนร้ายเคลียร์ ตามคนร้ายมาตรวจค้นโดยละเอียด
ไปกี่คน
ทั้งสองคนเลย
ไปแสดงการตรวจค้น ดูไปดูไป เอาเนี่ย ดูนี่แหละ
นะครับ ต่อไปนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจค้นรถโดยละเอียด ใครเป็นเจ้าของรถครับ ครับ เชิญเจ้าหน้าที่ครับ แสดงความบริสุทธิ์ก่อนตรวจค้นครับ
ผมแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ ผมไม่มีอะไรนะ ดูนะครับ
ผมก็ไม่เห็น ไอ้เจ้าเห็นยัง ผมก็ไม่เห็น อยู่นี่ครับ อยู่นี่
แมกกาซีนปืน
กระสุน 10 นัด
พร้อมกระสุน 10 นัด ของใคร
ของผมครับ
รถเคลียร์
รถเคลียร์
โอเคครับ พอ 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 มาครับ มารวม ไปครับ ไปครับ มาครับ มา มา มารวมเยอะ เริ่มตั้งแต่พอสมมติว่าเราบล็อกรถได้สมมติว่าเราบล็อกได้ใช่ไหมครับพอเราบล็อกได้เนี่ยเราก็มีการอย่างที่ผมบอกนั่นแหละเมื่อไหร่ที่รถคนร้ายหยุดใช่ไหมครับรถตำรวจหยุดสมมติว่ามันไปไม่ได้นะครับขั้นตอนไปไม่ได้แล้ว ของเราสมมติว่าอย่างของสองสภ.ที่ผ่านมาเนี่ยเขากระจกมืดเลยมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับพอมองไม่แต่คนร้ายเขามีตาหลังจากตรงไหนครับหันมาดู คนร้ายมองเห็นการปฏิบัติของเราทุกอย่างจากกระจกมองข้างซ้ายขวาและกระจกมองกลางด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยเคสตรงนี้คือคนร้ายชิงทรัพย์ตามหมายจับมีอาวุธปืนใช่ไหมครับสมมตินะ ปึ๊บเสร็จปึ๊บพอเราแทบจะไม่เห็นการอะไรข้างในคนร้ายเลย อย่างน้อยเราต้องโชว์ power คือโชว์พลังปืนเข้าไป นะครับคือเล็งเข้าไปที่รถพอคนที่อยู่ในรถเห็นปืนเราเล็งไปแต่ซ้ายขวาเนี่ยผมคิดว่ามันมีวิธีเดียวคือวิ่งหนีอย่างเดียวโอกาสสู้แทบไม่มีเลยเพราะอะไรครับเพราะทุกคนเล็งปืนมาที่รถมันหมด ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่รถตำรวจเริ่มชะลอจอดแง้มประตูจอดปุ๊บปิดปุ๊บเบรกปุ๊บเล็งปืนพร้อมเลยจากนั้นหัวหน้าทีมก็ดำเนินการปรากฏตัวออกคำสั่งกับเขาออกคำสั่งกับเขาใช่ไหมครับยอมยอมสุดท้ายจังหวะที่คนร้ายแรกๆไม่ยอม แล้วอยู่ดีเราประกอบทีมใช่ไหมครับคนร้ายลงมาเลย นะครับพวกเราก็ต้องตอบโต้แรกๆนะครับทั้งสองฝั่งเฮ้ยอะไรวะผิดแผนคิดในใจผมดูออกนะครับโอเคนะครับทั้งสองฝั่งเฮ้ยหยุดยกมือขึ้นยกมือขึ้น คิดอะไรไม่ออกยกมือขึ้นนะครับเพราะมือเท่านั้นที่ฆ่าเราได้โอเคนะครับจากนั้นสร้างระยะห่างนิดนึงถอยไปเข้าหลบเขาที่บังได้ก็ยิ่งดีนะฝั่งนั้นดีแล้ว นะครับไม่ฉีกตัวออกไปเยอะ ฝั่งนี้เริ่มฉีกมาผมได้บีบเข้าไปเพราะยังไม่รู้ว่ามีใครนอนอยู่แคบอีกใช่ไหมครับตรงนี้เราจะไม่ประมาทเด็ดขาด นะครับผมก็เลยบีบเข้าไปจากนั้นก็โอเค control สั่งฝั่งนี้สั่งนี้ฝั่งนอนฝั่งนั้นฝั่งนั่งก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกอยู่แล้วนะครับผมก็เลยบอกว่า ฝั่งโน้นน่าจะเข้าไปค้นก่อนโอเคเข้าไปค้นก่อนถูกต้องแล้วในระหว่างที่เขาไปใส่กุญแจมือก่อนแล้วก็ค้นใช่ไหมครับฝั่งนี้กำลังจะผมว่าอย่าพึ่งดิของเราเสียเปรียบอยู่แล้วมันนอนมันมีโอกาสลุกแทบยากอยู่แล้ว รอทำทีละฝั่งดีกว่า เว้นแต่ว่าเราเอาไปวางข้างหลังแบบสลับฟันปลาแล้วจะทำพร้อมกันก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่ตอนนี้มันยังอันตรายอยู่เพราะอะไรครับเพราะผมยังอันตรายในรถผมกลัวมีคนอยู่ครับเลยไม่อยากให้มาก้มหน้าก้มตาทำพร้อมกัน อยากให้ฝั่งนี้คุ้มกันรถด้วยฝั่งนั้นก็ใส่กุญแจมือตรวจค้นไปเสร็จปุ๊บก็ฝั่งนี้ค่อยเข้าฝั่งนั้นก็ตรวจค้นรถcover รถแทนใช่ไหมครับเขาเรียกว่าการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่กันไปเรื่อยๆคือต่างคนต่างช่วยกันหางานทำปิดทุกอย่างรายละเอียดเลย โอเคนะครับในภาพรวมดีมากครับแล้วก็ฝากเรื่องการสื่อสารกันในระหว่าง2ทีมครับ ผมพยายามจะให้ตะโกนคือเรื่องจริงเนี่ยมันปิดประตูด้วยใช่ไหมครับเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไร แล้วก็ในเวลาทำงานจริงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะเนี่ยมันจะเกิดสภาวะหูอื้อใช่ไหมครับตื่นเต้นบอกหูอื้อขึ้นมามันจะสั่งอะไรไม่ได้ยินแล้วต้องทวนว3หัวหน้าทีมให้ดีครับทวนว8ของเขาให้ดี เขาสั่งหยุดหยุดหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับใช่ไหมครับฝั่งขวาตรวจค้นฝั่งขวากำลังตรวจค้นครับให้ต่อว8ไปแบบนี้ นะครับมันจะได้รู้ว่าทำอะไรหัวหน้าทีมจะไม่ต้องพะวงว่ามึงทำอย่างวะมึงทำอย่างวะไม่ต้องหันไปดู โอเคนะครับถ้าสมมติว่าอย่างหัวหน้าทีมสั่งเอลดปืนเอลดปืนถ้าเอตะโกนว่าลดปืนแล้วครับ หัวหน้าทีมไม่ต้องหันไปดูเลยแต่ถ้าหัวหน้าทีมบอกเอลดปืน เอเงียบมึงลดยังวะอาจจะลดแล้วแต่ไม่พูดเห็นไหมครับหัวหน้าทีมก็ต้อง แทนที่จะ cover รถกลายเป็นต้องหันไปดูลูกน้อง ฉะนั้นแล้วการทวนคำสั่งสำคัญมาก โอเคนะครับผู้กองมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับฝั่ง
ไม่มองไม่มีทั้งนั้นแหละ
เข้าใกล้รถไปหน่อยนึงระหว่างคน casing รถ
สร้างระยะห่างนี้พี่รถเราคือที่กำบัง
ตรงกลัวหน่อยว่ามันอะไร อาจจะมืดมองไม่เห็นอะไร ระวังดีครับดีส่งดีโอเคทันเลยครับ
ตรวจค้นอาคาร ขออนุญาตเช็คดีครับ โอเคครับทั้งหมดเคลียร์
ขั้นตอนนี้เข้างานจริงเป็นการบรรจุนะเป็นการบรรจุนะไม่ใช่เคลียร์
นี่เรื่องงานจริงคือบรรจุพกปืนคอนหนึ่งขึ้นลำ safe เลยนะครับนี่เราสายตรวจจยมีการติดตามมาอย่างกระชั้นชิดนะครับเราอยู่ในพื้นที่เข้าไปในบ้านหลังนี้ สายตรวจจยเช็คในเบื้องต้นแล้วว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนเลย ไม่มีตัวประกันไม่มีอะไร แล้วตอนนี้เบื้องต้นสายตรวจจยเนี่ยกำลังเจรจาต่อรองกับมันอยู่นะครับเจรจาต่อรองกับมันอยู่ มันก็คุยกับตำรวจบ้างไม่คุยบ้าง แล้วอยู่ดีจยได้ยินเสียงการกดโถส้วมนะครับเอาของกลางที่มันขโมยมาได้หรือชิงทรัพย์มาได้เนี่ยกำลังกดลงโถส้วมอยู่ทำลายของกลางกลัวโดนจับ นะครับฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้กำกับรองปหรือรองสืบนะครับเลยสั่งให้ชปของบ้านไผ่นะครับเข้าทำการ จับ เพราะถ้าเข้าช้าพยานวัตถุที่อยู่กับตัวมันอาจจะถูกทำลายนะครับจึงจำเป็นต้องเข้า โอเคนะครับ ผมใช้คำว่าจึงจำเป็นต้องเข้านะครับแต่บางเคสเราไม่จำเป็นต้องเข้าอย่างเช่นหมายจับไม่ต้องเข้ารอซุ่มโป่งดักรอดีกว่า โอเคนะครับเคสนี้จำเป็นต้องเข้า ตอนนี้หัวหน้าทีมมีการโอเคชุดชปทั้งหมดมาที่โรงพักเอาเสื้อเกราะมาด้วยเอาเข็มขัดมาด้วยเอาอุปกรณ์ส่วนกลางมาด้วย แต่ลูกน้องยังไม่รู้เลยว่ามาทำอะไรหัวหน้าทีมมาอธิบายให้ลูกน้องฟังครับ ตอนนี้งงทุกคนงงหมดว่ากูมาทำอะไรวะนะครับ
ครับได้รับแจ้งเบื้องต้นนะครับว่า คนร้ายชิงทรัพย์จยติดตามมาติดๆคนร้ายเข้ามาในบ้านภายในอาคาร ซึ่งภายในอาคาร ทราบว่า
เบื้องต้นสายรายงานมาแล้วมี3ห้อง
เบื้องต้นสายรายงานมี3ห้องนะครับมี ประตู เปิดเข้าประตูโล่ง เราก็จะเข้าทำการตรวจค้นจับกุม ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ พร้อมไหมครับพร้อมโอเคครับ
ต่อไปก็นะครับถ้าละเอียดขึ้นก็สมมติว่าอย่างตัวนี้ชื่อ A ใช่ไหมเอ ที่ผู้กองมอบหมายให้เข้าใจไหม ผู้กองครับผมยังไม่ทราบว่าเส้นทางที่จะไปเป็นเส้นทางอะไรยังไงประมาณนี้ หรือ B คิดอะไรได้ผู้กองครับมันมีหมาหรือเปล่าครับมันจะเห่าเราไหมมันจะตื่นนะครับเราต้องตรงนี้ขึ้นมาเราจะได้มีแผน2แผน3แผน4แผน5ขึ้นมาอีก โอเคครับสมมติว่าทุกอย่างเรียบร้อยประกอบทีมรถจอดตรงนี้แล้วประกอบทีมมาเลยครับ ตีควายหมดเลย โอเคนะครับก็ การแถลงแผนที่ผมไม่เห็นตั้งแต่ตอนแรกว่าก่อนที่เราจะทำงานเนี่ยนะครับอยากให้พอรับภารกิจมาใช่ไหม หัวหน้าทีมต้องมาชี้แจงแล้วนะครับมีการกำหนดคนเตรียมคนเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมการประสานงานใช่ไหมครับนี่หลักที่เรารู้อยู่แล้ว พอเตรียมการประสานงานเสร็จปุ๊บหัวหน้าชุดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคุณต้องมาเขียนแผนละนะครับหรือได้ข้อมูลจากลูกน้องมาต้องให้ลูกน้องมาแถลงแผนแล้วก็หัวหน้าทีมก็ต้องมาชี้แจงภารกิจหน้าที่คนนี้ทำนี้นะคนนี้ทำนี้นะแล้วเราจะไปไหมตอนนี้เรามี5คนหรือมี6คนเราจะแบ่งออกไปเป็น2คันนะสมมตินะฮะคันนี้ไปทางที่นี้คันนี้ไปทางที่นี้ นะครับในระหว่างเข้าสู่ระวังด้วยนะครับผม อะไรเงี้ยเราต้องมีแผน1แผน2แผน3ตลอด นะครับนั่นเขาเรียกว่าคือการแถลงแผนขึ้นอยู่กับพวกพี่ว่าหาข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในการ ยิ่งเยอะยิ่งปลอดภัยใช่ไหมครับพี่ นะครับไม่อยากให้ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถจับยาจับยา อยากให้ลบสิ่งนี้ออกซะนะครับเว้นแต่ว่าถ้ามันรีบจริงๆเนี่ยพี่ต้องมีกระดาษ A4 หรือมีกระดานสถานการณ์เล็กๆเขียนในรถก็ได้นะครับไม่ว่ากันผมให้มีการวางแผนแล้วกำหนด ก่อนเลย นะครับพอมาถึงเนี่ย ประตูล็อกนะครับโอเคก็เป็นการกำหนดได้คนที่จะทำหน้าที่เปิดหรือทำลายประตูเนี่ยต้องมีความชำนาญ ไม่ใช่กูได้ค้อนมากูจะทุบอย่างเดียวพอทุบเสร็จปุ๊บเลือดกำลังลุกกำลังอะไรอยู่เลยไม่พร้อมเข้าจบเลย นะครับพอประตูเปิดเสร็จปุ๊บก็พยายามอย่าวิ่งเข้ามากนะครับ slow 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 เลยครับเข้าแต่ไม่ได้แบบย่องนะครับเข้าเข้าออกซ้ายออกขวาคือพอเข้าไปเนี่ยผมอยากให้อย่าง point man คนแรกใช่ไหมครับเห็นอะไรก็อยากให้ point man พูดเลยสิ่งที่ point man เห็นคือไอ้ตรงหน้าแหละ ห้องโล่งเคลียร์ไม่มีคนหรือมีตู้เย็นมีตู้เย็นหรือมีประตูหลังพูดเลย ส่วนไอ้คนที่สองที่ก้าวขาเข้ามาต่อเนื่องจาก point man เนี่ยสมมติว่าเข้ามาด้านขวาใช่ไหมครับมีประตูขวาเปิดมีประตูขวาเปิดไอ้คนนี้มาปุ๊บไอ้คนซ้ายที่เข้ามาก้าวที่สามต่อเนื่องเนี่ยประตูซ้ายก็มีครับแต่มันปิดประตูซ้ายมีครับแต่มันปิดคนที่สี่ที่ห้าเข้ามาปุ๊บหัวหน้าทีมคิดละมีขวาเปิดมีปิดเอาขวาอยู่ใกล้ ประกอบทีมเข้าใกล้ก่อนฝั่งซ้ายคุ้มกันประตูไกลไว้ ผมอยากให้มีการพูดแบบนี้ตลอดเพราะอะไรครับลดภาวะการหูอื้อ ทำงานจริงก็ประมาณนี้แหละครับพี่นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่มกูแม่งกูจะวิ่งเข้าอย่างเดียวโดยที่หัวหน้าทีมไม่ได้สั่งการอะไรฉะนั้นแล้วใครเห็นอะไรรีบพูดเห็นปุ๊บพูดปั๊บเห็นปุ๊บพูดปั๊บไม่ใช่เข้าไปเรียงแถวก่อนค่อยพูด ใช่ไหมครับตายพอดีครับถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับใครเห็นอะไรรีบพูดเลยหัวหน้าทีมก็จะได้ประมวลค่าครับอ๋อต้องทำอะไรก่อนต้องทำอะไรก่อนนี่คือหลัก room clearing นะครับ ของเราทำถูกต้องแล้วนะครับพอเข้ามาปุ๊บตรวจการก่อนผ่านใช่ไหมครับ ตรวจการเสร็จปุ๊บเคลียร์ทีละโซนเคลียร์โซนเสร็จ one move one cover คุ้มกัน510องศาแล้วก็สื่อสารกันในทีมอยู่ตลอดเวลาจบครับปลอดภัยแน่นอน100%โอเคนะครับมีใครสอบถามผู้กองเพิ่มไหม
นิดเดียวครับก็คือทุกคนเข้าใจหลักแล้ว หลัก room clearing ก็คือหลักเคลียร์ทีละโซนเราจะไม่ผ่านพื้นที่ที่ยังไม่ตรวจเราจะไม่ทะเลาเข้าไปเด็ดขาดเลยเหมือนไฟลามทุ่งไงนะไปเรื่อยๆไม่ได้โดดข้ามนะไปเรื่อยๆที่แรกดีแล้วเข้าไปปุ๊บแต่ว่า ไปชะงักงันตอนที่ว่าไม่รู้จะไหนก่อนหลัง คนที่ cover ประตูปิดซ้ายเห็นแล้วแหละแต่แจ็คไม่มั่นใจ cover เลย cover ซ้าย cover ซ้ายประตูปิดประตูปิดทางขวาเห็นแล้วปั๊บประตูขวาเปิดก็เปิด อะไรเงี้ยเรียกทีเข้าไปดีแล้วล่ะแต่ว่า ได้แล้วแล้วก็ ระหว่างที่อยู่ในนั้นปืนอย่า low ready เด็ดขาดผมเตือนให้เราห้าม low พักไว้ที่อกนี่แหละ มีอะไรเราชกทันทีถ้าอยู่อกถ้าอยู่เงี้ย low เลยมันจะขึ้นมาทันไม่ทันถ้าอยู่อกมันชกได้แล้วประมาณนี้แค่นี้ดีแล้วเข้าใจหลักแล้วโอเค
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณครับ
ได้เยอะแหละ
เอา เอา ครับ